เกมเริ่มครับสุโขทัยทีมเยือนนะครับได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับจะบุกจากทาง ซ้ายไปขวาของหน้าจอนะครับส่วนทางสิงห์เชียงรายจะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ ศิวกรเปิดด้วยซ้ายเข้ามาจังหวะนี้ลึกออกมาบอลมาเข้าทางบิวจะยัดเข้าตรงนี้บาโจลงมาช่วยบิวอีกครั้งนึงแล้วยิงลูกนี้ยังสกัดออกมาได้ครับมงซ้ำด้วยชินภัทรลูกนี้ก็ไปฟาวล์นะครับ ไปณัฐวุฒิเปลี่ยนแกไปทางซ้ายวิ่งแล้ว ไม่ถึงครับโอ้โหโชติพัฒน์เล่นยากครับสุโขทัยดักได้แล้วบาโจตวัดยิงลูกนี้ บอลข้ามคานนะ การให้สุริยาก็ไม่แม่นเหมือนกัน โอ้โหแล้วทางนุกุลกิจก็ให้ไม่แม่นอีก โอ้ยสนุการตัดตรงกลางแล้วบาโจตัดได้แล้วยิงจังหวะนี้โอ้โห ไม่เข้าใจกันนะครับ สนุการสลาวุธนะดูจังหวะนี้ นี่ครับ ซ้ายมาสนุการสนุการจะตรงกลางแม่นแล้วโผพิธิวัฒน์ โอ้เป็นศิวกรนะจังหวะนี้ ได้หมุนตัวยิงแต่ก็บอลก็ไม่อันตรายนะบอลไม่แรงนะครับ โอ้โหจ่ายเข้าไปลูกนี้นะพลจอนบาโจได้ยิงแล้วชงชนเสาจังหวะนี้ ชัดแจ๋วเลยครับผม ไทยมินทำได้นะครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกสโมสรสิงห์เชียงรายเจ็ดศูนย์สโมสรสุโขทัยเอฟซีศูนย์
หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกนะครับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับยังคงเสมออยู่กับสุโขทัยเอฟ ซี อยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเดี๋ยวมาดูกันในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับว่าทั้งสองทีม จะมีประตูเกิดขึ้นไหมครับ เกมเริ่มครับ ครึ่งเวลาหลังครับ ต้องดูว่าจะมีประตูเกิดขึ้นไหมครับในช่วงครึ่งเวลาหลังนี้ ใส่มุมเปิดเข้ามาบอลมันลึกไปครับ แถวสองมีณัฐพลนะครับอ้าว กรรมการให้เล่นต่อครับ ทางผู้เล่นของสุโขทัยนะจะซ้อมก็เป็นจังหวะแฮนด์บอลของชินภัทรนะดูเกมกันต่อดีกว่าครับลีออนเจม กลับไปจะส่องบ้างครับณัฐวุฒิแต่บอลมันเบาแล้วก็ตรงตัวสลานนท์นะครับ เจาะไม่ได้ก็ยิงไกลกันบ้างนะครับ ศิลาจะหยอดเข้าไป ลีออนเจมส์ตรงกลางฟิลิเป้ช่วยไว้ลีออนเจมส์ยิงลูกนี้ก็ยังตรงตัวสลานนท์ครับ สลานนท์ขว้างบอลไกลเลยครับเป็นบอลสวนของสิงห์เชียงรายครับ บิวโรซิมา ข้างในมีขอบอลแล้วครับโชว์อ้าวโดนเข้าล่างหลังจังหวะนี้เรียบร้อยครับ ผู้ตัดสินชัยเลิกงามสมครับเป่าจังหวะนี้เป็นลูกจุดโทษครับ มาดูจุดโทษจังหวะนี้ครับ จะยิงขึ้นนำได้ไหมครับอยู่ที่บอลเป็นบิวโรซิมารับหน้าที่สังหารนะครับจะดวลกับอนุรักษ์นะครับ สัญญาณมาครับ บิวโรซิมาย่องแล้วแปรจังหวะนี้เรียบร้อยครับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับขึ้นนำทางสุโขทัยเอฟซีหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากจุดโทษของบิวโรซิมา เหมือนจะมีการขยับ เข้ากรอบเขตโทษก่อนหรือเปล่าครับ เมื่อกี้พุ่งถูกทางนะครับสำหรับทางอนุรักษ์นะครับ จุดโทษครั้งที่สอง ยิงเพื่อขึ้นนำบิวโรซิมา ยิงมุมเดิมครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในนาทีที่เจ็ดสิบห้าครับสิงห์เชียงรายขึ้นนำต่อครับ โอ้บาโจพลิกหลบแล้วยิงจังหวะนี้โอ้โหพิธิวัฒน์มาช่วยใน จังหวะสุดท้ายนะครับ โอ้โหได้ส่องเต็มๆนะจังหวะนี้แต่พิธิวัฒน์นี่มาสไลด์บอลเนี่ยติดบล็อกออกหลังไปครับ บุกกดดันต่อเนื่องครับสุโขทัย บาโจเปิดเข้าไปจังหวะนี้ ลึกๆมาลูกนี้ก็ไม่ได้แล้ว ช่วยเกมรับครับเดชาเคลียร์ก่อน เอาละครับเอกนี้เก็บบอลได้แล้วเป็นบอลสวนครับ สิงห์เชียงรายสองต่อหนึ่งครับข้างในมีฟิลิปเป้ครับสมคิดกระชากเข้ามาสมคิดยังไงสมคิดสมคิดยิงเองครับโอ้ ช่วง ทดเวลาบาดเจ็บเนี่ยหมดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสี่นาที ต้องดูว่าในจังหวะของทางสุโขทัยครับโอกาสสุดท้ายลีออนเจมส์ช้าไปครับ บินเนอร์มาสกัดได้แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ
หมดเวลาการแข่งขันสโมสรสิงห์เชียงรายเป็นหนึ่ง
สิงห์เชียงรายครับเอาชนะ สุโขทัยเอฟซี ไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์นะครับ
สโมสรสุโขทัยเอฟซีศูนย์
จากจุดโทษของบิวโรซิมาในนาทีที่เจ็ดสิบห้านะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองสโมสรครับ
โดยจะเข้ารอบ สิบหกทีมสุดท้ายนะครับไปพบกับทางเมืองเลยยูไนเต็ดนะครับในวันที่
และขอเสียงปรบมือให้กับแฟนคลับของ สุโขทัยเอฟซี
สิบสาม มกราคมนะครับ สำหรับการถ่ายทอดสดในวันนี้ก
และสิงห์เชียงรายเต็นะครับจะเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับไปพบกับ
็ ต้องขออภัยแฟนบอล เป็นอย่างมากนะครับ